นางนิจวรรณ เกตขุนทด ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และรายวิชาเพศวิถีศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง ประเมินผลการใช้หลักสูตร นำมาพัฒนารายวิชาคณิตศาสตร์ ร่วมกับเพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แนะนำการปรับปรุงคำอธิบายรายวิชา ผ่านการประชุมปรับปรุงหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในบทบาทหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมและการฝึกปฏิบัติของนักเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันในการจัดการเรียนรู้ จัดทำงานวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาทักษะการคิด ด้วยชุดฝึกทักษะการคิด โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับการเรียนรู้แบบซิปป้า เรื่องความคล้าย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นำความรู้ที่ได้มาวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด เผยแพร่ให้เพื่อนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมนิเทศการสอน และกลุ่ม พี แอล ซี จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลงมือทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบนำตนเอง เช่น การสร้างอุปกรณ์วัดความสูง เกมต่อเลขคำนวณ กิจกรรมสเต็ม ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้
ขั้นตอนที่หนึ่งให้ผู้ที่กำลังศึกษาเว้นระยะห่างจากต้นไม้แล้วส่องไปที่ปลายยอดของต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนที่สองดูวงแหวนว่าเชือกอยู่เส้นไหน ขั้นตอนที่สามดูเชือกว่าอยู่กี่องศา ขั้นตอนที่สี่วัดระยะจากผู้สังเกตไปที่ต้นไม้ค่ะ
สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม วิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อนำมาใช้ในการให้คำปรึกษา ส่งเสริมคุณลักษณะการเป็นผู้แสวงหาความรู้ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ได้พัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมประชุมและอบรมทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ อาทิเช่น การประชุมชี้แจงการดำเนินการยกระดับมาตรฐานการศึกษา โดยใช้องค์ความรู้พิซ่าของกระทรวงศึกษาธิการ การประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนานวัตกรรมวิชาการตามบริบทสถานศึกษา ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เป็นต้น จัดทำงานวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาทักษะการคิดด้วยชุดฝึกทักษะการคิด โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ร่วมกับการเรียนรู้แบบซิปป้า เรื่องความคล้าย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้ไปเป็นแนวทางในการพัฒนาและประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพต่อไป ได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังดังนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สาม ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน ได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ ร้อยละเจ็ดสิบห้า ของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสอง และนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องความคล้าย และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องได้